ในฐานะพี่เซ้งเป็นหัวหัวหอกเนี่ย ผมคิดว่าพวกผมมีกลุ่มหนึ่งที่ผมเชื่อมขอนแก่นพัฒนาเมืองเชื่อมไว้คือกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เด็ก ๆ ที่เราให้จัดงานอะไรอะไรพวกอย่างเงี้ย
ครับ
ในกลุ่มนี้ผมก็คิดว่าเขาแบบ creativity แม่งสูงมากเลยนะ
โอ้โห อันนี้คือน้องน่ารักมาก
ผมถ้าเทียบเทียบผมเป็น
เด็กขอนแก่นนี้นะครับ แอล จี บี ที เนี่ยมันมีหลายหลายกลุ่มมาก แล้วก็รู้จักกันหมด แล้วบอกเลยว่าตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่
อ่า
สิ่งที่พี่เซ้งกำลังทำคือให้โอกาสพวกเขา อย่างเช่นมิสเตอร์ขอนแก่นเนี่ย โอเค เราวางไว้ เราปูไว้ เราวางวางไว้ให้ แต่สุดท้ายเหมือนเราหาของมาให้ หาเสาเข็มมาให้ หาคอนกรีตมาให้ หาแผ่นกระเบื้องทุกอย่างมาให้ แต่คุณสร้างนะ
ช่วยกันสร้าง
ใช่ ให้เขาสร้าง ให้เขาออกแบบบ้าน ให้เขาออกแบบทุกสิ่งอย่าง โดยที่เราหาของมาให้เขา เขาอาจจะไม่มีศักยภาพในการหาของได้เหมือนที่เราหา
อืม อ่าอ่า อ่าอ่า
แต่เขามีศักยภาพในการคิดในการออกแบบในการดีไซน์ในการวาง
อืม
ซึ่งเราอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเขาใช่ไหมครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำก็คือพูดง่ายๆการให้โอกาสเราพี่เซ้งเชื่อว่าบ้านที่เขาสร้างออกมาน่ะมันสวยกว่าที่เราคิดเอาไว้แล้วเขาก็ทำออกมาได้ดีกว่าที่เราคิดจริง
อืม ใช่ใช่ใช่
ๆ
อ่า
เพราะว่าเขามีศักยภาพที่จะหยิบของพวกเนี้ยไปสร้างต่อ แล้วทำได้ดีกว่าเราด้วย
ใช่เพราะ